ถามว่ากลัวไหมโคตรกลัวเลยแหละ <laughs> บวชใหม่ๆไปนอนบนเขาเนาะ คนเคยนอนอยู่บ้านอยู่ ห้อง <coughs> อยู่กับคนเยอะๆอย่างเงี้ยเรามาอยู่ป่าอย่างเงี้ยเราก็คิด อยู่แล้วว่า มันจะมีผีไหมนี่มีเจ้าที่มีเจ้าป่าไหมมันก็คิดไปอย่างงู้นเนาะ บางทีมันมี จะเล่าเรื่องให้ฟัง ตอนบวชใหม่ๆเนาะ วันนั้น ขึ้นไปอยู่บนเขาได้วันสองวันนั่นแหละ ช่วง 3-4 ทุ่ม เนาะกำลังจะนอนนี่แหละ ก็ได้ยินเสียง เหมือนเสียงอันเนี้ย ไอ้ที่มันแขนคอวัวเขาเรียกอะไร ไอ้กระดิ่งวะ ก็อยู่บนเขานะเราก็ได้ยินเสียงก้งแรงก้งแรงก้งแรงเอา ไอ้ว่า5 ทุ่มใครมาเลี้ยงวัวตรงนี้วะ มัน <laughs> ไม่มีหรอเราอยู่บนเขาใครจะเอาวัวมาเลี้ยงตอน5 ทุ่มเนาะ สักพักตีหนึ่งก็เอาอีกแล้วก้งแรงก็มันเสียงมันเริ่มใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาดิทีนี้เรื่องของเรื่อง ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามากุฏิเรา ใกล้เข้าโอ้อะไรวะ เราก็ นอนคิดทั้งกลัวเราก็ ไม่กล้าออกมาเราก็นอนไม่หลับหรอก เสียงนั้นก็ หายไปช่วงตีสองตีสาม แล้วก็ไปตื่นเช้ามาเราก็ไปบิณฑบาตเหมือนเดิมเนาะ บิณฑบาตมากลับมาแล้วก็มานั่งฉันข้าวเสร็จ แล้วก็เอาบาตรไปล้างนะบาตรไปล้างที่ล้างบาตรเนาะ ล้างเสร็จแล้วก็ มันก็มีหมาอยู่ตัวหนึ่ง มากินเศษอาหารเราก็สังเกต มันมีอะไรแขวนที่คอมันเราก็อ๋อกูรู้แล้วไอ้นี่แหละมันหลอกกูทั้งคืน <laughs> หมาใครไม่รู้จังไรเอากระโหลงวัวไปแขวนให้มันเนาะ เราก็เลยถึงบางอ้อแล้วอ๋อหมานี่เอง เรานอนกลัวอยู่แต่มันไม่กลัวนะหมาไม่กลัวแต่เรากลัวหมา เราก็เกิดปัญญาที่เอ้ยทำไมหมาไม่กลัวมันหากินตอนกลางคืนได้นะในป่าเนาะมันมืดแต่เราก็มานอนกลัวอยู่ในกุฏิ แสดงว่าเราโง่กว่าหมาอีกด้วยวะ <laughs> นั่นแหละ แล้วก็ อีกเรื่องนึง จะมีกุฏิข้างข้างกันมันไม่มีกุฏินั้นว่างไม่มีใครนอนไงครูบาก็ขึ้นไปนอนอยู่คนเดียวแต่มันมีอยู่สองหลังติดกัน ตอนกลางคืนครูบาจะได้ยินเสียงเหมือนคนโดดลงก้อนหินเนี่ยดังตุ๊บ ตุ๊บมันจะเป็นจังหวะนะ ช่วง5 ทุ่มนี่แหละช่วงหน้าฝนนี่แหละ ดังตุ๊บตุ๊บอะไรวะมันใครมาโดดอะไรเล่นอยู่แถวนี้นะ พอวันที่สองเอาเป็นไงเป็นกันวะเราก็ไปนั่งแอบดูในที่นี้ในกุฏิ มันก็มีเสียงเดิมนะดังตุ๊บ ตุ๊บ ครูบาก็ตัดสินใจส่องไฟดูเลยก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า พอสักพัก มันมีอึ่งตัวหนึ่ง อึ่งบ้าอะไรไปกระโดดอยู่บนไอ้กุฏิเนาะ เราก็โอ้แต่มันเสียงดังนะมันโดดลงก้อนหินนะแล้วก็มันโดดลงใส่ดินน่ะ นั่นแหละดังหมู่ตอนกลางคืนจะเสียงดังมากเลยนะเหมือนคนกระโดดอ่ะ ครูบาก็ <laughs> ขำเลยเดียว <laughs> กลัวอึ่งอีกแล้ว <laughs> นั่นแหละประสบการณ์กลัวผี กลัวอึ่งกับกลัวหมา เนาะ เอาจริงๆนะถึงตอนนั้นมันกลัวนะเราอยู่คนเดียวข้างบน เราก็ไม่อยากขึ้นไปหรอกโดนศิษย์พี่ใหญ่หลวงตากรุงเทพบังคับขึ้นไป <laughs> คืนแรกเราก็นอนไม่หลับด้วย <coughs> แล้วเจอทั้งงู งูเข้ากุฏิก็มี งูเขียว เรานอนตอนนั้น ตอนกลางวันมั้งถ้าจำไม่ผิดเราก็นอนแต่แคงขวาแหละนอนแต่แคงขวา กำลังจะหลับ เราก็ว่า เอ๊ะอะไรมาสะกิด ข้างเราวะเราก็นึกว่าจิ้งจกเนาะ สะกิดจึ๊กจึ๊กจึ๊กอยู่เราก็นึกว่าจิ้งจกก็ว่าเฉยพอมันบ่อยครั้งครูบาก็หันมาเอ้างูเขียวดิ <laughs> ตัวยาวเป็นวาเลย <laughs> มันก็ตกใจเราก็ตกใจมัน มันก็วิ่งรอบมุ้งกดเราก็อยู่ในนั้นแหละ <laughs> ในกดเราไอ้แหละ <laughs> โอ้มันก็แปลกมันเข้ามาไงน่าจะเป็นจังหวะที่ว่าลมมันพัด มุ้งกดแล้วมัน ปลิวขึ้นยังไงไม่รู้นะมันก็เลยเข้าไปเนาะ คิดว่างั้นเนาะ หันมาอีกทีเอามันงูเขียวเนี่ยวะ <laughs>